ทั้งประเทศแห่จับตาดูภาพคู่2คนนี้ และหลังจากจะเปิดตัวหวานฉ่ำแล้ว เปิดตัวขนาดนี้ รูปคู่มาระยัง แล้วก็เปิดตัวหวานฉ่ำต้อนรับวาเลนไทน์ปี 2024 สำหรับปาง กัญญ์ณรัณ วงศ์จรไกล โอบโอบวิลีวีแล้วระวาง จะเห็นทั้งคู่โมเมนต์หวานๆในค่ำคืนที่วาเลนไทน์ให้ได้เห็นกัน แต่ก็ช็อตที่ช่อดอกกุหลาบที่ หนุ่มโอบนั้นมอบให้ขึ้นทำเอาขึ้นมาเอง เรียกได้ว่าทุ่มกำลังใจและทุ่มเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 หนุ่มโอบนั้นก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพค่ำคืนวาเลนไทน์ที่ผ่านมา พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่ารางวัลแค่คนทำคำถึง ท่ามกลางคนบันเทิงแฟนคลับก็แซวกันสนั่น ว่าเอ๊ะทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าคือภาพคู่นั่นเองนะจ๊ะว่าจะได้เห็นกันไหมเอ่ยอีอี